สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้อยู่กับช่อง The Kid Party นะวันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง คุณครูแสนใจดีของฉันกันเย่ไปดูกันเลยนะ เอาล่ะนักเรียน หยิบชีทขึ้นมาวันนี้เราจะสอบวิชาภาษาไทยกันใครชอบเรียนภาษาไทยกันบ้างคะนักเรียน หนูค่ะหนูค่ะผมครับผมครับหนูค่ะผมครับ เยอะมาก ลินินเมื่อก่อนทำตกเยอะเลยนะปรับปรุงตัวหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้ค่ะอาจารย์ นักเรียนใครที่ตกเยอะเนี่ยต้องปรับปรุงตัวหน่อยนะลูกเพราะว่าครูไม่อยากให้หนูเนี่ยตกเยอะและปรับปรุงตัวต่อ ซึ่งสอบครั้งนี้จะมี30ข้อเหมือนเดิมนะ เอาล่ะเดี๋ยวครูจะนั่ง ตรวจงานเก่า ของนักเรียนก่อนนะเพราะว่าครูยังไม่ได้ตรวจเลย นักเรียนข้อสอบไหนยังไม่ได้ถามเพื่อนไม่ได้นะถามครูนะครับ ถามครูนะ เข้าใจไหมเอ่ยถ้าใครไปถามเพื่อนเนี่ย แย่เลยนะเกิดเพื่อนตอบผิดขึ้นมามันแย่มาก ถามครูนะถ้าไหนไม่เข้าใจ ภาษาไทยเนี่ย จะมีเป็น30ข้อแต่อันอื่นจะเป็น20ข้อนี่ครูติวให้นักเรียนเลยนะ หรือว่าใครไม่อยากติวเนี่ย ก็ให้อ่านหนังสือไปนะจะได้มีสมาธิและก็ความตั้งใจเรียน ลิลลี่จ๊ะ เล่นโทรศัพท์หรอจ๊ะ ใช่ค่ะ คือ ทำไปก่อนนะลูกไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ มายูทำเร็วๆนะ อย่าแอบหลับในห้องเรียนนะจ๊ะลาตี ค่ะครู ทำเร็วๆด้วยนะโนล่าเมื่อก่อนทำช้ำเลยมากเลยนะ ค่ะคุณครู สุเมื่อก่อนก็ทำช้าเหมือนกันทำเร็วๆได้ไหมคะ ครับ โอเค ครูจะให้นักเรียนทำมีเวลา60วินาทีนะ ครับคุณครูค่ะคุณครู เสร็จหรือยังครูจะเก็บข้อสอบ ครูจะเก็บข้อสอบแล้วนะ เก็บเสร็จแล้วมา พร้อมเตรียมตัววิชาต่อไปนะ ค่ะคุณครู ครับคุณครู นอนหลับรอไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวครูไปหยิบวิชาต่อไปมาก่อนแป๊บ วิชาต่อไปไปหาที่ห้องคอมนิดนึง ขอมายืมหน่อยนะพวกห้องคอม ค่ะคุณครู คุณเต่งครับเอาไปเลยก็ได้นะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เมื่อฉันมีนักเรียนที่ใจดีแบบนี้ฉันก็ภูมิใจแล้วนะคะ ไปที่ห้องเรียนเรากัน ครูดูข้อสอบก่อนนะ เดี๋ยวเราให้เสียงกระดิ่งออกก่อนแล้วเรามาทำกันค่ะคุณครู ครับคุณครู เก่งมากจ้ะนักเรียน กริ๊ง ข้อสอบมี20ข้อ วิชาภาษาอังกฤษ รบกวนครูติวสอบ ช่วยแจกข้อสอบให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ คุณครูครับ อะไรหรอ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับอะไรไม่ใช่เวลาที่จะมาร้องเพลงนะลูกมา ร้องก็ร้องไปเถอะครูไม่ว่าอะไรหรอก ข้อสอบมี20ข้อนะจ๊ะ อ่ะรีบๆทำเลยนะ เดี๋ยวคาบต่อไปเนี่ยครูจะให้พักเลยจ้า ค่ะขอบคุณค่ะคุณครู ครับขอบคุณครับคุณครู จ้าไม่ต้องขอบคุณขนาดนั้นก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมี วิชาร้องเพลงนะเราจะร้องพร้อมกันเลยนะทุกคน ค่ะคุณครูครับคุณครู โอเค รีบๆทำวิชาภาษาอังกฤษของครูก้อยเร็วลูก ใครตกอังกฤษของครูก้อยครูก้อยจะติวให้ทีหลังนะ อย่าหัวค่ะรีบๆทำหน่อยนะลูก อ่ะอัญชารีบๆทำหน่อยนะ ข้อสอบวิชาต่อไป จะเป็นวิชาภาษาจีนนะแต่ครูจะให้พักก่อนนะลูก ค่ะคุณครู ครับคุณครู ครูไปเอาชีตข้อสอบมาก่อนนะ ครับคุณครู ค่ะคุณครู ห้องคอมจ้ามารีวิวข้อสอบภาษาจีนจ้ะ ภาษาจีนน่าจะยากนะคะครู จ้าน้ำนิ่งน้ำนิ่ง ขอบคุณข้อสอบมากเลยนะคะ ค่ะคุณครูครับคุณครู มีข้อสอบภาษาจีนแล้ว โอเคครูจะวางไว้ตรงนี้ เรื่องนี้ก็ได้จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องคุณครูใจดี แล้วก็ได้ทำคุณครูใจร้ายไปแล้ว นี่คือคุณครูใจดีแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด็กกินด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้ายกมือ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs.